สวัสดีท่านผู้ชมและแฟนข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ท่านสามารถไปติดตามรับชมข่าวสารต่างๆได้ที่ www.การเมืองชุมชน.com ทาง Facebook Fanpage การเมืองชุมชน และทาง YouTube หนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน Channel นายปราโมทย์ ทองกุญชร ผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ผมไพจิตร เดชะฤกษ์ดำเนินรายการข่าวแรกวันนี้ครับเกี่ยวกับการฉ้อโกงกันในระบบสื่อโซเชียลทุกวันนี้ก็มีกันมากมายสืบนครบาลรวบเอกท่าข้ามโพสต์รับจ้างซ่อมกีตาร์ในกลุ่มเฟซสุดท้ายอ้างหมุนเงินไม่ทันชิ่งหนีผู้เสียหายกว่า100 ราย ตามนโยบายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจพลตำรวจโททัชชัยปิตนีระบุตรผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจและพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้เร่งรัดปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมากในปัจจุบันชุดลาดตระเวนออนไลน์สืบนครบาลออกแกะรอยสืบสวนจนพบบุคคลเฝ้าระวังในโลกโซเชียลซึ่งมีพฤติกรรมใช้ Facebook โพสต์หาลูกค้าในกลุ่มรับประกอบกีตาร์ซ่อมกีตาร์ให้โอนเงินค่ามัดจำแต่ไม่ส่งของมีผู้เสียหายกว่า100 รายจึงได้รีบทำการสืบสวนจับกุมให้ได้โดยเร็วก่อนที่จะไปก่อเหตุกับผู้อื่นอีกเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2567 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีระเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์สะทองออยพันตำรวจเอกอิสเรศปาลาพงศ์รองผู้บังคับการสืบสวนพันตำรวจเอกอัชวสิทธิ์ศรีบุญยมานนท์ผู้กำกับการสืบสวน3กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจโทปกรณ์ทองช่วงและพันตำรวจโทวิโรจน์จนุบุตรรองผู้กำกับการสืบสวน3ได้สั่งการให้พันตำรวจโทรณฤทธิ์ กิติมาศสารวัตรกองกำกับการสืบสวน3กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกปณวัฒน์ จอกสุวรรณและร้อยตำรวจเอกปิ่นมหาถาวรรองสารวัตรกองกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวน 3 กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือชุดปฏิบัติการที่ 3/4 จับกุมตัวนายวิทยวัฒน์หรือเอกอายุ 23 ปีภูมิลำเนาแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครตามหมายจับศาลแขวงพระนครเหนือที่ 487/2567 ลง 7 ตุลาคม 2567 ซึ่งต้องหาว่ากระทำความผิดฐานฉ้อโกงโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่จะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นและยักยอกจับกุมหน้าแฟลตอาคารสงเคราะห์ห้วยขวางถนนประชาสงเคราะห์แขวงดินแดงเขตดินแดงกรุงเทพ พฤติกรรมแห่งคดีตามวันและเวลาที่เกิดเหตุผู้เสียหายเข้าแจ้งความณสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางว่าเมื่อประมาณปลายเดือนมิถุนายน 2567 ผู้เสียหายมีความสนใจที่จะสั่งซื้อกีตาร์มาใช้สักตัวจึงได้เข้าไปค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็พบเพจ Facebook ชื่อ Horizon Guitar Shop ใช้โปรไฟล์กราฟิกตัวอักษร SZ จึงได้ติดต่อพูดคุยสอบถามกับเพจร้านดังกล่าวเพื่อสั่งทำกีตาร์ไฟฟ้าจำนวน1ตัวในราคา 10,000 บาทผู้ต้องหาได้ให้หมายเลขบัญชีธนาคารให้กับผู้เสียหายโอนเงินให้เป็นเหตุให้ผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินจำนวน 3,500 บาทเป็นค่ามัดจำต่อมาก็ได้โอนอีกส่วนที่เหลือจำนวน 6,500 บาทไปเข้าบัญชีของผู้ต้องหาหลังจากนั้นผู้เสียหายได้สอบถามกับทางร้านว่าสามารถต่อปิกอัพกับเครื่องขยายเสียงได้หรือไม่ทางผู้ต้องหาแจ้งว่าทำได้และได้ให้ที่อยู่เพื่อจัดส่งของดังกล่าวหลังจากผู้เสียหายได้ส่งของเรียบร้อยแล้วได้สอบถามว่าได้รับเครื่องขยายเสียงที่แจ้งไปแล้วหรือไม่ผู้ต้องหาแจ้งว่าได้รับแล้วหลังจากนั้นผู้เสียหายได้สอบถามเรื่องการประกอบกีตาร์เรื่อยมาก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงเรื่อยมาเช่นกันต่อมาผู้เสียหายจึงเชื่อได้ว่าได้ถูกผู้ต้องหาหลอกลวงเอาเงินได้รับความเสียหายในชั้นการจับกุมผู้ต้องหาให้การสารภาพว่าผู้ต้องหาได้เปิดเพจ Facebook เพื่อรับประกอบกีตาร์ขายรับซ่อมกีตาร์จริงโดยมีลูกค้าเข้ามาติดต่อเพื่อให้ผู้ต้องหาทำกีตาร์ทำสีกีตาร์เป็นจำนวนมาก ต่อมาผู้ต้องหาได้ประสบปัญหาทางด้านการเงินทำให้ไม่สามารถหมุนเงินในการประกอบธุรกิจได้ทันจึงไม่ได้มีการผลิตกีตาร์ส่งให้กับผู้เสียหายได้ทันเวลา ผู้ต้องหาแจ้งว่าผู้เสียหายทั้งหมดรวมกว่า100 ราย เป็นจำนวนเงินประมาณ 600,000 บาท หลังจากนั้นได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีกล่าวว่าบุคคลดังกล่าวนับเป็นภัยสังคมในโลกออนไลน์หลอกคนเป็นจำนวนมาก ขอให้ประชาชนใช้ชีวิตอย่างมีสติ โดยเฉพาะการซื้อของในโลกออนไลน์นั้น ควรเลือกซื้อของจาก Official Store หรือแพลตฟอร์มที่ไว้ใจได้ อย่างเช่น Shopee Lazada ที่ต้องมีการลงทะเบียนร้านค้าโดยให้ข้อมูลจริง ตรวจสอบบัญชีผู้โอน เราสามารถสืบประวัติของผู้ขายเบื้องต้น โดยนำเลขที่บัญชีหรือชื่อของผู้ขายไปค้นหาบน Google เพื่อที่จะหาประวัติ เคยมีคนโพสต์เกี่ยวกับการฉ้อโกง ในการซื้อขายหรือไม่ เก็บหลักฐานการโอนไว้เสมอ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้ชำระเงินซื้อสินค้านั้นอย่างถูกต้อง สลิปการโอนเงินหรือแม้กระทั่งข้อความในการแชท ที่มีการสั่งซื้อสินค้า ถือได้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญโดยเฉพาะชื่อนามสกุลเลขบัญชีของผู้ขาย เบอร์ติดต่อและอื่นๆอีกมาก ซึ่งหากมีปัญหาในการสั่งซื้อสินค้าขึ้นมา หลักฐานเหล่านี้จะมีประโยชน์ในการดำเนินการทางกฎหมายได้ดี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 แถลงผลการกวาดล้างแก๊งลักรถจักรยานยนต์ วันที่ 15 ตุลาคมที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 ถนนขวาพระ ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม พลตำรวจโทนายวัฒน์ พเดิมชิด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 แถลงว่าตำรวจจังหวัดนครราชสีมาและตำรวจนครชัยศรีได้จับกุมนายธนัทหรือท็อปอายุ 33 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ในข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิด หรือพาทรัพย์นั้นไป ปัจจุบันประกอบอาชีพขับรถรับจ้างขนส่งของบริษัทขนส่งเอกชนรายหนึ่ง และเป็นการครอบครองรถยนต์กระบะที่ใช้ในการก่อเหตุ นางสาวพรรณรายหรือนุชอายุ 29 ปี ภูมิลำเนาอยู่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์และนายพลกฤษหรือต้อมอายุ 34 ปี ภูมิลำเนาอยู่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีที่บ้านเลขที่ 133 ถนนลาดประเขาแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร พบรถจักรยานยนต์จอดอยู่ภายในบ้านพักจำนวน 16 คัน อ้างว่ารับจำนำมาจากบุคคลอื่น และยังพบพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงเอกสารข้อมูลจดทะเบียน และข้อมูลบัตรประชาชนของเจ้าของรถ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ตรวจยึดพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องและยึดรถจักรยานยนต์ทั้ง 16 คันดังกล่าว มาเพื่อตรวจสอบขยายผลต่อไป ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 กล่าวว่าให้ประชาชนตรวจสอบการจัดซื้อรถจักรยานยนต์ทางอินไลน์ต้องตรวจสอบราคาเอกสารให้ครบถ้วนแน่ชัดก่อน และที่สำคัญหากพบว่าราคาถูกเกินหรือรถหลุดจำนำเมื่อท่านซื้อไปอาจจะถูกดำเนินคดีในข้อหารับซื้อของโจรเพราะคนร้ายแก๊งนี้จะขายในระบบออนไลน์แบบยกคันมีเฉพาะเอกสารสำเนาหน้าเล่มเท่านั้นและหรือบางคันเป็นการปลอมแปลงเอกสารทั้งสิ้น ครับการจะซื้อจะขายรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ก็ตามก็ต้องมีการตรวจสอบกันให้ชัดเจนแน่นอนก่อนเพราะว่าหากเป็นรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์ถูกโจรกรรมมาเราก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาไปด้วยในข้อหารับซื้อของโจรนะครับก็ขอให้ระมัดระวังตรวจสอบกันให้ดีก่อน ข่าวต่อไปกรุงเทพมหานครเชิญพี่น้องประชาชนเข้าร่วมชมการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในวันที่ 15 และ 22 ตุลาคมนี้เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปชมฟรีครับท่านผู้ชมเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรวิหารในวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม 2567
การที่6
โดยการจัดขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในครั้งนี้ใช้เรือพระราชพิธีจำนวนทั้งสิ้น
สี ของที่เรา
52 ลำจัดขบวนเป็น
นี้
5 ริ้วความยาว
ของ
1,200 เมตรกว้าง
เรือ
90 เมตรใช้กำลังพลประจำเรือในขบวนพระราชพิธีรวมทั้งสิ้น 2,200 นายซึ่งจะมีการซ้อมใหญ่ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
และขณะนี้นะครับ
ในวันที่ 15 และ
เรือ
22 ตุลาคม
แตงโมซึ่งเป็นเรือ
2567 เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป
ดั้งมา
กรุงเทพมหานครจึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมชมการซ้อมใหญ่
เกิดขึ้นเป็น
ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
เหนือของ
โดยได้จัดเตรียมสถานที่สำหรับ
เข้าเทียบ
รองรับประชาชนตามจุดต่างๆได้แก่
ผู้การฐานเรือ
ใต้สะพานพระราม 8 ฝั่งธนบุรีจำนวน 4,000 ที่นั่งสวนสันติชัยปราการจำนวน 1,500 ที่นั่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จำนวน 1,130 ที่นั่งสวนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจำนวน 1,100 ที่นั่ง โรงพยาบาลสิริราชหรืออุทยานสถานพิมุขจำนวน 100 ที่นั่งรวมทั้งตลอดแนวทางเดินริมแม่น้ำเจ้าพระยาโดยสามารถเข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมกันนี้กรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมรถสุขาเคลื่อนที่ไว้บริการประชาชนด้วยครับ ท่านผู้ชมที่มีความสนอกสนใจนะครับ อยากจะชมการซ้อมขบวนพยุหยาตราทางชลมารคท่านสามารถไปรับชมได้ฟรีนะครับ เดินทางไปตามจุดต่างๆ จบข่าวจากสำนักข่าวหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ปราโมท ทองกุญชร ผู้อำนวยการกองบรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์การเมืองชุมชน ผมไพจิตร เดชะฤกษ์อ่าน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.